สวัสดีครับ เป็น User Interface นะครับ เป็นการแนะนำตัวโปรแกรมนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะมาขึ้นเป็นลักษณะของตัวโชว์นะครับ ก็เรียกว่า Panel นะครับ ใน Startup นะครับ ก็จะเป็นข่าวสารต่างๆนะครับ หรือว่าส่วนลดต่างๆนะครับ ที่ทางโปรแกรมนะครับ Affinity Photo นะครับ เขาส่งมาให้เรานะครับ โดยที่ถ้าเราไม่ต้องการที่จะเปิดขึ้นมาแล้วเจอกับตัว Panel Startup ตัวนี้นะครับ ก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้นะครับ ติ๊กออกได้เลยนะครับ แล้วคราวต่อไปที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะไม่เจอนะครับ แล้วก็รอบนี้ก็กดปิดไปก่อนนะครับ วันนี้จะมาดู user interface นะครับ user interface ก็คือในตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับ มันมีอะไรให้เราทำงานได้บ้างนะครับ เกี่ยวกับรูปภาพนะครับ ตัวแรกนะครับที่เราจะเห็นนะครับ เรามาดูมุมข้างบนเลยนะครับ ข้างบนเนี่ยนะครับจะเป็นแถบคำสั่งนะครับ ก็อย่างเช่นไฟล์นะครับอ่าก็จะมี แถบคำสั่งให้เลือกนะครับ แล้วก็ edit นะครับ text document นะครับ layer นะครับ ตัว select นะครับ arrange นะครับ แล้วก็ filter view นะครับ window นะครับ หลังจากคลิปนี้เราจะเรียนไล่ไปเลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นเรียนแบบเบสิกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเหมือนห้องทำงานนะครับ ตัวนี้คือ Photo Persona นะครับ เป็นห้องทำงานในการตัดต่อรูปภาพนะครับ ตัวนี้เป็น Liquify Persona นะครับ เป็นห้องในทำงานในการที่จะ ดัดแปลงนะครับ หรือว่าการเพิ่มการยุบนะครับ อย่างลักษณะคล้ายๆพวกหมอศัลยกรรมนะครับ อย่างเช่นว่าตกแต่งรูปร่างนะครับ ให้มันบิดเบี้ยวไปนะครับ หรือว่ารูปร่างที่บิดเบี้ยวให้กลับมาปกติได้นะครับ ก็จะใช้ Liquify นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็น Develop Persona นะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะของการปรับ แสงสีรูปภาพนะครับ ความสว่างความมืดนะครับ สี Color นะครับ ก็ White Balance ต่างๆนะครับ สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ถ้าใครเคยใช้ Lightroom นะครับ ตัวนี้คล้ายๆ Lightroom นะครับ แต่ว่าเราจะทำได้ทีละรูปนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Tone Mapping นะครับ เป็นลักษณะของเราโยนรูปเข้าไปนะครับ เขาก็จะเลือกโทนมาให้นะครับ ก็จะเป็นโทนที่มีอยู่ในเครื่องในโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็น Export Persona นะครับ เป็นลักษณะการตั้งโปรแกรมในการ Export ของเรานะครับ ว่าเรา Export แบบไหนบ่อยๆนะครับ เราก็สามารถมาตั้งตรงนี้ได้นะครับ แถบซ้ายนะครับก็จะเป็น เป็นแถบเครื่องมือนะครับ ตัวนี้นะครับ แถบข้างขวานะครับ โดยที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าตัวพวกนี้นะครับ พวกหน้าต่าง Windows ต่างๆพวกนี้อาจจะไม่เหมือน ที่ที่ผมตั้งไว้นะครับ ก็ไม่ไม่ต้องตกใจนะครับ เราก็ค่อยๆไล่ดูไปนะครับ ที่ผมตั้งไว้ก็จะมีตัวนี้เป็น brush นะครับ brush นะครับแล้วนี้เป็น navigator นะครับ มีความสำคัญยังไงทำไมผมตั้งแบบนี้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ อธิบายให้ฟังเป็นคลิปๆไปนะครับ แล้วก็เป็นพวก color swatch พวกนี้นะครับ พวกนี้สามารถดึงออกมาได้นะครับ อ่าหรือว่าเราก็สามารถเอามาไว้ข้างนี้ก็ได้นะครับ ข้างซ้ายก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ดึงออกมาได้นะครับ แล้วก็เอามาไว้ด้วยกันก็ได้รวมกลุ่มกันก็ได้นะครับ โอเค ก็คลิกค้างแล้วดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่ผมกลับเอากลับไปไว้ที่เดิมนะครับ อ่า บางคนชอบทำงานแบบให้มันลอยๆครับ บางคนชอบแบบนี้ก็ได้นะครับ ลอยๆนะครับ เราสามารถเพิ่มลดขนาดมันได้นะครับ เพิ่มลดขนาดมันได้นะครับ เอาดึงกลับเข้าไปได้นะครับ หรือว่าจะเพิ่มให้มันเป็นสามช่องก็ได้นะครับ เอาไว้ข้างล่างได้นะครับ ตรงนี้สองช่องนะครับ ตรงนี้ข้างล่างเป็นช่องที่สามได้นะครับ ดึงลงมาได้เลยนะครับ โอเค ผมดึงกลับเข้าไปนะครับ ก็โดยรวมนะครับ โดยรวมของ user interface ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆเจาะลงไปทีทีละด้านนะครับ ทีละอันนะครับ ทีละฟังก์ชันนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามดูคลิปหน้าได้เลยนะครับ